อ่านพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่หนึ่งนิกายที่สองทีฆนิกายมหาวรรคเล่มสอง ว่าด้วยสุทัศนสูตรตอนว่าด้วยฤทธิ์ สี่ประการ กันที่ห้าสิบสามคัมภีร์ทีฆนิกายมหาวรรคมหาสุทัศนสูตรตอนว่าด้วยฤทธิ์สี่ประการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะตะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ราชาอานันทมหาสุทัสโน จตุหิอิทธิทิสมนาคโตโหติกตมาหิจตุหิอิทธิหิอิทานันทะราชามหาสุทัสโน อภิรูปโปอโหสิทัสนิโยปาสาธิโกปรมายะ วันปกรตายะสมนาคโตติวิยะอัญเยหิมนุเสหิราชานันทะมหาสุนัสโนสุทัสโนติณ บัดนี้อาตมาภาพจักแสดงมหาสุทัศนสูตรกันที่ห้าสิบสามว่าด้วยฤทธิ์สี่ประการ ของพระเจ้ามหาสุทัศนจักรพรรดิและเรื่องพราหมณ์คฤหบดีเรื่องสร้างธรรมปราสาทและธรรมโบกขรณี ตามพระบาลีอรรถกถาและธรรมาธิบาย เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนานตามสมควรแก่การฟังพระสัทธรรมเทศนา ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีอันมีในมหาสุทัศนสูตรที่สี่คัมภีร์ทีฆนิกายมหาวรรคจึงได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์พระเจ้ามหาสุทัศนะนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยฤทธิ์สี่ประการ ฤทธิ์สี่ประการนั้นคือประการที่หนึ่งพระเจ้ามหาสุทัศนะนั้นเป็นผู้มีรูปมีพระรูปพระโฉมงามยิ่งน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณอันเยี่ยมยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลายประการที่สองพระเจ้ามหาสุทัศนะนั้นเป็นผู้มีอายุยืนยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ประการที่สามพระเจ้ามหาสุทัศนะนั้นเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคน้อยประกอบด้วยเตโชธาตุสำหรับย่อยอาหารสม่ำเสมอ ไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินแปลกจากมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่สี่พระเจ้ามหาสุทัศนะนั้นผู้เป็นที่รักใคร่พอใจของพราหมณ์คฤหบดีทั้งหลาย เหมือนกับบิดาอันเป็นที่รักใคร่พอใจของบุตรทั้งหลายฉะนั้น พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็เป็นที่รักใคร่พอใจของพระเจ้ามหาสุทัศนะเหมือนกับบุตรทั้งหลาย อันเป็นที่รักใคร่พอใจของบิดาฉะนั้น ดูก่อนอานนท์เวลาพระเจ้ามหาสุทัศนะเสด็จออกไปสู่พระราชอุทยานพร้อมด้วยจตุรงคเสนา พวกพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายได้คอยเฝ้ากราบทูลอยู่ว่าขอพระองค์อย่าเสด็จเร็ว โปรดเสด็จช้าๆเถิด ให้พวกข้าพระองค์ได้เห็นนานๆพระเจ้าค่ะ เวลานั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะก็ตรัสสั่งนายสารถีว่าอย่าขับเร็วให้เราได้เห็นพวกพราหมณ์และคฤหบดีนานๆ ดูก่อนอานนท์พระเจ้ามหาสุทัศนะประกอบด้วยฤทธิ์สี่ประการดังที่ตถาคตว่ามาแล้วนี้ ดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะทรงพระดำริว่าเราควรให้สร้างสระโบกขรณีกว้างยาว สระละร้อยชั่วธนู ในระหว่างต้นตาลเหล่านี้ ครั้นทรงพระดำริดังนี้แล้วก็โปรดให้สร้างสระโบกขรณีขึ้นตามที่ทรงพระดำริไว้ สระโบกขรณีนั้นก่อด้วยอิฐสี่ประการคืออิฐทองคำหนึ่งอิฐเงินหนึ่งอิฐแก้วไพฑูรย์หนึ่งอิฐแก้วไพฑูรย์หนึ่งอิฐแก้วผลึกหนึ่งนะและมีบันไดทองคำบันไดเงินบันไดแก้วไพฑูรย์บันไดแก้วผลึกทุกสระไป บันไดทองคำมีเสาเป็นทองคำ มีลูกสลักและหัวเสาเป็นเงินบันไดเงินก็มีเสาเป็นเงิน มีลูกสลักและหัวเสาเป็นทองบันไดแก้วไพฑูรย์มีเสาเป็นแก้วไพฑูรย์มีลูกสลักและหัวเสาเป็นแก้วผลึกบันไดแก้วผลึกมีเสาเป็นแก้วผลึกลูกมีลูกสลักหัวเสาเป็นแก้วไพฑูรย์ สระโบกขรณีเหล่านี้ล้อมด้วยไผ่ทีที่สองชนิด ล้อมด้วยไพรทีสองชนิดเอามันหมายความว่าคือไพรทีทองคำและไพรทีเงินเอาไพรทีเป็นชื่อเนาะ ไพรทีทองคำมีเสาเป็นทองคำ มีลูกสลักหัวเสาเป็นเงินไพรทีเงินมีลูกเสา เป็นเงินมีลูกสลักและหัวเสาเป็นทองคำลำดับนั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะจึงทรงดำริว่า เราควรให้ปลูกดอกอุบลดอกปทุมดอกโกมุทดอก ปุณดลิก อันบานทุกฤดูให้เป็นประโยชน์แก่ชนทั้งปวง ครั้นทรงพระดำริดังนี้แล้ว ก็โปรดให้ปลูก ดอกไม้เหล่านั้นลงทุกโศกสะบกครณี ลำดับนั้นจึงทรงพระดำริว่าเราควรตั้งพวกบุรุษให้เป็นเจ้าหน้าที่อาบน้ำให้แก่คนทั้งหลาย ไว้ที่ริมสระโบกขรณีดังนี้ ให้ดูแลให้แลให้ดูแลพวกคนที่อาบน้ำ แล้วก็ทรงทำตามพระราชดำริลำดับนั้นจึงทรงพระดำริว่า เราควรตั้งการให้ทานข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะที่นั่งที่นอนสตรีเงินทอง ไว้ที่ริมสระโบกขรณีเหล่านี้ เพื่อให้ได้เพื่อให้แก่ผู้ต้องการข้าวผู้ต้องการน้ำผู้ต้องการเครื่องนุ่งห่มผู้ต้องการยานพาหนะผู้ต้องการที่นั่งที่นอนผู้ต้องการสตรีผู้ต้องการเงินทอง ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วก็ทรงทำตามพระราชดำริทุกประการ ลำดับนั้นพวกพราหมณ์และคฤหบดีจึงพากันถือเอาทรัพย์สมบัติเป็นอันมากไปเฝ้าพระเจ้ามหาสุทัศนะกราบทูลว่า ทรัพย์สมบัติเป็นอันมากนี้ขอพระองค์ทั้งหลายได้นำมาถวายพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าสุทัศนะตอบว่า ตรัสตอบว่าอย่าเลยท่านทั้งหลายทรัพย์สมบัติของเราก็มากอยู่แล้วทรัพย์สมบัติที่ท่านทั้งหลายนำมานี้จงเป็นของท่านทั้งหลายเถิด ไม่ใช่แต่เท่านั้นท่านทั้งหลายจงนำทรัพย์สมบัติของเราไปให้มากตามประสงค์จงทุกคน พวกพราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้นจึงพร้อมกันถวายบังคมลาออกไปปรึกษากันว่าการที่พวกเราจะนำทรัพย์สมบัติของพวกเรากลับไปอีกนั้น ย่อมเป็นการไม่สมควร พวกเราควรจะสร้างนิเวศถวายพระเจ้ามหาสุทัศนะเถิดคิดกันดังนี้แล้วจึงพร้อมกันกลับไป เข้าไปกราบทูลว่า ข้าแต่เทวราชเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายจะสร้างนิเวศถวายพระองค์พระเจ้ามหาสุทัศนะ ก็ทรงรับด้วยพระอาการนิ่งอยู่ ดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพเจ้าทั้งหลาย ทรงทราบพระราชดำริของพระเจ้ามหาสุทัศนะแล้วจึงตรัสสั่งวิษณุกรรมเทพบุตรว่า เธอจงไปสร้างนิเวศอันชื่อว่าธรรมปราสาท ถวายแก่พระเจ้ามหาสุทัศนะในบัดนี้ วิษณุกรรมเทพบุตรทูลรับ เทวบัญชาแล้ว ก็ลงมาจากดาวดึงส์มาปรากฏอยู่ตรงพระพักตร์ของพระเจ้ามหาสุทัศนะโดยเร็วพลัน เหมือนกันกับบุรุษผู้มีกำลังมากเหยียดแขนออกคูแขนเข้าฉะนั้น ครั้นแล้ววิษณุกรรมเทพบุตรจึงกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐข้าพระองค์จักสร้างนิเวศอันมีนามว่าธรรมปราสาทถวายพระองค์พระเจ้าข้า พระเจ้ามหาสุทัศนะก็ทรงรับด้วยพระการนิ่งอยู่ ลำดับนั้นวิษณุกรรมเทพบุตร จึงนิรมิตนิเวศอันชื่อว่าธรรมปราสาทถวายแด่พระเจ้ามหาสุทัศนราช ธรรมปราสาทนั้นยาวแต่ทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกได้หนึ่งโยชน์ด้านกว้างทางทิศอุดรถึงทิศทักษิณได้กึ่งโยชน์ ธรรมปราสาทนั้นพื้นก่อด้วยอิฐทองคำอิฐเงินอิฐแก้วไพฑูรย์อิฐแก้วผลึกสูงขึ้นไปจากพื้นดิน ถึงพื้นสามชั่วบุรุษ เสาธรรมปราสาทนั้นได้ แปดหมื่นสี่พัน เสาล้วนแล้วด้วยทองคำเงินแก้วไพฑูรย์แก้วผลึกทั้งนั้น แผ่นกระดานที่ปูนั้นก็ล้วนแล้วแต่ด้วยทองคำเงินแก้วไพฑูรย์แก้วผลึกทั้งนั้น มีบันไดยี่สิบสี่บันไดล้วนแล้วด้วยทองคำเงินแก้วไพฑูรย์แก้วผลึกทั้งนั้น สำหรับบันไดทองคำนั้นมีแม่บันไดเป็นทองคำมีลูกบันไดศีรษะบันไดเป็นเงิน สำหรับบันไดเงินนั่นมีแม่บันไดเป็นเงินมีลูกบันไดศีรษะบันไดเป็นทองคำสำหรับบันไดแก้วไพฑูรย์นั้น มีแม่บันไดเป็นแก้วไพฑูรย์มีลูกบันไดศีรษะบันไดเป็นแก้วผลึก สำหรับบันไดแก้วผลึกนั้นมีแม่บันไดเป็นแก้วผลึกมีลูกบันไดศีรษะบันไดเป็นแก้วไพฑูรย์ มีธรรมปราสาทนั้นที่ธรรมปราสาทนั้นยังมีปราสาททองคำปราสาทเงินปราสาทแก้วไพฑูรย์ปราสาทแก้วผลึกอยู่ภายในนั้นอีกถึง แปดหมื่นสี่พัน ปราสาททองคำมีบัลลังก์เงินปราสาทเงินมีบัลลังก์ทองคำปราสาทแก้วไพฑูรย์มีบัลลังก์งา ปราสาทแก้วผลึกมีบัลลังก์แก้วลายที่ประตูปราสาททองมีต้นตาลเงินอันมีลำต้นแล้วด้วยเงินมีใบและผลเป็นทองคำที่ประตูปราสาทเงินก็มีต้นตาลทองคำอันมีลำต้นเป็นทองคำมีใบและผลเป็นเงินที่ประตูปราสาทแก้วไพฑูรย์มีต้นตาลแก้วผลึก อันมีลำต้นเป็นแก้วผลึกมีใบและผลเป็นแก้วไพฑูรย์ ที่ประตูปราสาทแก้วผลึกมีต้นตาลเป็นแก้วไพฑูรย์มีลำต้นเป็นแก้วไพฑูรย์มีใบและผลเป็นแก้วผลึก ลำดับนั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะได้ทรงพระดำริว่าเราควรจะให้สร้างสวนตาลอันสำเร็จด้วยทองคำทั้งสิ้น ไว้ที่ริมประตูปราสาทอันชื่อว่ามหาวิยูหะสำหรับนั่ง พักเล่นกลางวัน ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วก็โปรดให้สร้างสวนตาลดังที่ ทรงพระดำรินั้นธรรมปราสาทนั้นล้อมด้วยไพรทีทองคำและไพรทีเงิน ไพรทีทองคำนั้นมีเสาเป็นทองคำมีลิ่มศีรษะเป็นเงิน ไพรทีเงินมีเสาเป็นเงินมีลิ่มและศีรษะเป็นทองคำธรรมปราสาทนั้นมีพวกกระดิ่งทองคำและพวงกระดง เงิน แขวนอยู่ล้อมรอบ สำหรับ พวงกระดิ่งทองคำ มีตัวกระดิ่งเป็นเงินสำหรับพวกกระดิ่ง เงิน มีตัวกระดิ่งเป็นทองคำเวลามีลมพัดมากระดิ่งเหล่านั้นก็มีเสียงดังไพเราะจับใจ น่าเต้นรำขับร้องเหมือนกับเสียงดนตรีประกอบด้วยองค์ห้าประการ ที่ช่างผู้ฉลาดตกแต่งไว้ดีแล้วฉะนั้นพวกนักเลงพนันนักเลงสุรานักเลงกินนักในกุสาวดีราชธานีในคราวนั้นได้พากันสนุกสนานด้วยเสียงกระดิ่งเหล่านั้น ถึงกับเต้นรำเล่นตามประสาธรรมปราสาทที่สร้างสำเร็จแล้วนั้น ไม่มีใครแลดูได้ เพราะทำให้พร่าตาเหมือนกับการดูแสงอาทิตย์ในเวลากลางวัน ในฤดูร้อนฉะนั้น ลำดับนั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะจึงทรงพระดำริว่าเราควรให้สร้างสระโบกขรณี อันมีนามว่าธรรมโบกขรณีไว้ข้างหน้าธรรมปราสาท ครั้นทรงพระดำริดังนี้แล้วก็โปรดให้สร้างธรรมโบกขรณีขึ้น ธรรมโบกขรณีนั้นยาวแต่ทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกได้หนึ่งโยชน์กว้างตั้งแต่ทิศอุดรถึงทิศทักษิณได้กึ่งโยชน์ ธรรมโบกขรณีนั้นแล้วด้วยอิฐทองคำอิฐเงินอิฐแก้วไพฑูรย์อิฐแก้วผลึก ธรรมโบกขรณีนั้นมีบันไดสี่ยี่สิบสี่บันได ซึ่งล้วนแล้วด้วยทองคำเงิน แก้วไพฑูรย์แก้วผลึกสำหรับบันไดทองคำแม่บันไดเป็นทองคำลูกบันไดเป็นกับศีรษะบันไดเป็นเงิน บันไดเงินมีแม่บันไดเป็นเงินลูกบันไดกับศีรษะบันไดเป็นทองคำบันไดแก้วไพฑูรย์มีแม่บันไดเป็นแก้วไพฑูรย์ มีลูกบันไดกับศีรษะบันไดเป็นแก้วผลึก บันไดแก้วผลึกมีแม่บันไดเป็นแก้วผลึก มีลูกบันไดกับศีรษะบันไดเป็นแก้วไพฑูรย์ ธรรมบกกรณีนี้นั้นก็มีไพทีทองคำไพทีเงินอยู่ล้อมรอบ ไพทีทองคำนั้นมีแม่ไพทีเป็นทองคำมีลูกไพทีและศีรษะไพทีเป็นเงิน ไพทีเงินมีแม่ไพทีเป็นเงินมีลูกไพทีและศีรษะไพทีเป็นทองคำพระธรรมบกกรณีนั้นมีแถวต้นตาลล้อมอยู่เจ็ดชั้น ชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลทองคำชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลเงินชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลแก้วไพฑูรย์ชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลแก้วผลึก ชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลแก้วแดง ชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลแก้วลายชั้นหนึ่งเป็นต้นตาลแก้วทั้งปวง ต้นตาลทองคำนั้นมีลำต้นเป็นทองคำมีใบและผลเป็นเงิน ต้นตาลเงินมีลำต้นเป็นเงินมีใบและผลเป็นทองคำต้นตาลแก้วไพฑูรย์มีลำต้นเป็นแก้วไพฑูรย์มีใบและผลเป็นแก้วไพฑูรย์ต้นตาลแก้วผลึกมีต้นตามีลำต้นเป็นแก้วผลึกมีใบและผลเป็นแก้วไพฑูรย์ต้นตาลแก้วแดงมีลำต้นเป็นแก้วแดงมีใบและผลเป็นแก้วลาย ต้นตาลแก้วลายมีลำต้นเป็นแก้วลายมีใบและผลเป็นแก้วแดงต้นตาลแก้วทั้งปวงมีลำต้นและใบเป็นแก้วทั้งปวงเหมือนกัน เสียงใบตาลเหล่านั้นไพเราะเหมือนกับเสียงดนตรีประกอบด้วยองค์ห้าทำให้พวกนักเลงในเมืองกุสาวดีมีความสนุกสนาน เมื่อสร้างธรรมปราสาทธรรมบกครณีสำเร็จแล้วพระเจ้ามหาสุทัศนะโปรดให้เลี้ยงดูสมณพราหมณ์ที่ประพฤติชอบ ให้อิ่มหนำสำราญจึงได้เสด็จขึ้นสู่ธรรมปราสาทสิ้นเนื้อความในพระบาลีอันมีในปฐมภานวานเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาแห่งมหาสุทัศนสูตรในคัมภีร์สุมังคลวาสนีวิลาสินีว่า เตโชธาตุสำหรับย่อยอาหารของพระเจ้ามหาสุทัศนะนั้นเป็นเตโชธาตุที่สม่ำเสมอ ทำให้อาหารใหม่ย่อยดีทำให้อาหารเก่าตั้งอยู่เหมือนกับข้าวในห่อฉะนั้นทำให้สวยพระทำให้เสวยพระกยาหารได้เป็นปกติ สาบกครณี แปดหมื่นสี่พัน ได้ผุดขึ้นมาจากแผ่นดินพร้อมกันกับพระเจ้ามหาสุทัศนะทรงพระดำริจะโศกจะสร้าง การที่พระเจ้ามหาสุทัศนะทรงดำริว่าจะปลูกดอกไม้ลงในสระบกครณีนั้นก็เพราะเท้าเธอได้ทอดพระเนตรเห็นคนทั้งหลายลงอาบน้ำดื่มน้ำที่สระบกครณีแล้วเดินไปโดยปราศจากเครื่องประดับการที่ทรงพระดำริตั้งการให้ทานขึ้นนั้น ก็เพราะทรงมีพระราชประสงค์จะให้คนทั้งหลายมีความสุขยิ่งขึ้นไป มหาชนคนทั้งปวงได้พากันไปอาบน้ำที่สระบกครณีแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนผ้าใหม่ที่พระเจ้ามหาสุทัศนะทรงจัดพระราชทานไว้ แล้วคนเหล่านั้นจึงพากันลูบไล้ร่างกายด้วยของหอมต่างๆประดับประดาด้วยดอกไม้และพากันเข้ามาสู่โรงทาน ต้องการสิ่งใดก็รับพระราชทานสิ่งนั้นในคราวนั้นชาวชมพูทวีปไม่ต้องทำการงานอันใด มีแต่รับพระราชทานทายทานของพระเจ้ามหาสุทัศนะเท่านั้น ในคราวนั้น พวกพราหมณ์และคฤหบดีจึงพากันคิดว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราไม่เคยทรงละ ไม่เคยทรงกะเกณฑ์เครื่องทายทานจากผู้ใดการที่พวกเราจะไม่นำสิ่งของไปถวายพระองค์ย่อมไม่ควร ย่อมไม่สมควรพวกพราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้นจึงได้นำทรัพย์สมบัติเป็นอันมากไปถวายพระเจ้ามหาสุทัศนะดังแสดงมา แต่เมื่อพระเจ้าสุทัศนะไม่ทรงรับจึงปรึกษากันว่าทรัพย์สิ่งของที่เราทั้งหลายนำมารวมกันไว้นี้ บางคนก็นำมาน้อยบางคนก็นำมามากอาจเกิดทะเลาะวิวาทกันในเวลาจะนำกลับไป เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงได้พร้อมกันสร้างนิเวศถวายพระเจ้ามหาสุทัศนะแต่หาได้สร้างด้วยทรัพย์เหล่านั้นไม่ เพราะท้าวสักกะเทวราชตรัสสั่งให้วิษณุกรรมเทพบุตรลงมานิรมิตภายถวาย ก็นิเวศซึ่งเรียกว่าธรรมปราสาทที่วิษณุกรรมเทพบุตรนิรมิตถวายนั้น แล้ว แล้วด้วยแก้วเจ็ดประการยาวหนึ่งโยชน์กว้างกึ่งโยชน์เป็นปราสาทที่มีรัศมีดังรัศมีพระอาทิตย์ในกลางเวลากลางวัน ส่วนสาบัวครณีและสิ่งต่างๆเป็นต้นนั้นก็ล้วนแต่เป็นของเกิดเองทั้งนั้นคือพระ คือพอพระเจ้ามหาสุทัศนะทรงนึกจะสร้างสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นในทันใด สิ้นเนื้อความในคาถาเพียงเท่านี้ ตอนธรรมถาธิบายส่วนเนื้อความในธรรมถาธิบายต่อไปนี้ก็มีแต่อธิบายคำว่าภัยทีนั้นคือคำว่าภัยทีนั้น นิยมแปลกันว่าชุกชี ได้แก่ที่บูชา แต่ยังไม่เป็นที่เข้าใจดีแก่คนทั้งหลายว่า ได้แก่สิ่งไรแน่เพราะฉะนั้นจึงจะขออธิบายให้ฟังว่าไพรทีนั้น ได้แก่ดินที่ทำขึ้นเหมือนกับพระสถูปไว้ในสถานที่ต่างๆมีที่ใกล้ประตูเรือนเป็นต้นมีลักษณะต่างๆกันทำเป็นสี่เหลี่ยมก็มีเป็นอย่างอื่นก็มี เป็นอย่างอื่นอีกก็มี ก็คำว่าพระสถูปนั้นแปลว่าสิ่งที่มียอดซึ่งเราทั้งหลายเรียกว่าเจดีย์ ดังที่เราทั้งหลายเห็นอยู่ในที่ต่างๆทุกวันนี้ดังนี้เช่นเท่านั้น ส่วนคำอื่นๆนอกจากนี้ก็มีแจ่มแจ้งอยู่แล้วทั้งนั้นจึงเป็นอันว่าจบพระธรรมเทศนาการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้